นะ อันนี้นะครับอัปเดตนะครับ ก็ผมกำลังสร้าง ตึกอยู่ กำลังสร้างตึกอันนี้คือ ตึก ที่กำลังสร้างสามชั้น สามชั้นสวยๆเลยเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูว่า ว่า ไม่ได้สร้างขายนะสร้างอยู่อันนี้ สร้างอยู่ไว้ให้ รุ่นลูกรุ่นหลานได้วิ่งเล่น ก็โซนนี้นะ โซนเนี้ยจะเป็นที่จอดรถ เห็นไหม ที่จอดรถนี่คือซุปเปอร์คาร์สองคันเราจะมี จอดไว้แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ตึก ใหญ่ สามชั้น ก็คือ สูงขึ้นเลยแต่ตอนนี้เพิ่งชั้นแรกเสร็จ นะแผนไว้ก็น่าจะเป็นประมาณปีครึ่งน่าจะเสร็จปีครึ่ง เพราะว่าช่วงนี้ทำหลายอย่างมีทำคอกควายด้วย ทำโคกหนองนาด้วยแล้วก็ สร้างตึกตรงนี้ด้วยนะครับ เนาะ ก็อัปเดตประมาณนี้ เดี๋ยวจะตกแต่งข้างในอย่างสวยเลยแล้วก็แบบเป็นห้องเทรดที่แบบเท่ๆเลย อะไร ฮะ ฝนจะตก อ๋อโอเคปะฝนจะตกเดี๋ยว เดินไปข้างใน ฝนตกแล้วไม่ต้องเดินตกจริง